1 เมษายน 2565 สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนเกษตรทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมและเพื่อนเกษตรมาดูการปลูกผักชีแบบเพาะกล้ากันนะครับ เนื่องจากช่วงนี้อากาศร้อนราคาผักชีแพงนะครับ และจะแพงต่อเนื่องไปถึงหน้าฝน ที่แพงก็เพราะว่าช่วง หน้าร้อนและหน้าฝนนั้นปลูกผักชียากครับ ช่วงหน้าร้อนผักชีงอกยากโตช้า ช่วงหน้าฝนนะครับ ผักชีงอกไวโตไว แต่ก็เจอปัญหารากเน่าเนื่องจาก ฝนตกนะครับ ผลผลิตจึงออกมาน้อย นี่คือสาเหตุ ที่ผักชีแพงนะครับ มาดูการเพาะกล้ากันเลยนะครับ เริ่มจากผมนำเมล็ดแช่น้ำ1คืน หลังจากนั้นก็จะบ่มไว้ในที่ร่ม 3-4 วัน และนำมาลงถาดนะครับ วัสดุเพาะของผมก็มี ขี้หมู 3 ส่วน ดิน 2 ส่วน ขุยมะพร้าว 5 ส่วนนะครับ หมักไว้ประมาณ 7 วันก็นำมาใส่ถาดเพาะนะครับ ในถาดเพาะของผมนี่จะใช้ถาด200 หลุมนะครับ เมล็ดที่บ่มได้จะงอกไม่เท่ากันนะครับ มีทั้ง 3 อย่างนะครับ 1 ไม่งอก 2 งอกน้อย และ 3 งอกได้ดีนะครับ ผมก็จะนำเมล็ดทั้งหมดลงปลูกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าการเจริญเติบโตของผักชีนั้นจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ จึงใช้ผักชีทั้งหมดลงปลูก ในถาด 200 หลุมนะครับ ในส่วนที่ไม่งอกเนี่ยผมจะหยอดเมล็ดหลุมละ 2 ต้นนะครับ ในส่วนที่งอกออกมานิดหน่อยก็จะใช้ 1 หลุมต่อเมล็ด และในส่วนที่งอกดีแล้วก็จะใช้ 1 หลุมต่อเมล็ดเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นแล้ว ก็ จะนำเข้าที่ร่มนะครับนำเข้าที่ร่ม แล้วรดน้ำให้ชุ่ม นะครับ การปลูกนะครับ ความลึกของหลุมเนี่ยจะประมาณ1 เซนนะครับ ประมาณ1 เซนติเมตร ถ้าลึกกว่านั้นผักชีจะดันขึ้นไม่ไหวนะครับ จะทำให้ผักชีงอกช้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเข้าร่ม แพลงแสงที่ 50% นะครับ ทิ้งไว้ในร่มนี้ประมาณ 20-25 วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าการเจริญเติบโต การเพาะกล้า ของผักชีนั้นจะโตไปแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ทำไมต้องเพาะกล้านะครับ ก็เพราะว่าช่วงหน้าร้อน ผักชีงอกช้ามากนะครับ ถ้าหว่านลงแปลง อัตราการเจริญเติบโตนั้น ของผักชีอยู่ที่ 70% แต่ช่วงหน้าร้อนนี้น่าจะเหลือแค่ 30% อย่างที่ผมเคยทดลองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปเลยนะครับว่า หลังจากเพาะกล้าลงไปแล้วประมาณ 25 วัน ต้นกล้าจะโตไปประมาณไหน มาดูกันต่อเลยนะครับ นี่คือต้นกล้าผักชีที่เพาะไว้ 25 วันนะครับ ต้นกล้าก็จะประมาณนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับ การเจริญเติบโตดีมาก ก็พร้อมที่จะลงปลูก วันนี้ก็จะทำการปลูกเลยนะครับ ที่เห็นนี้ได้ปลูกลงไปบางส่วนแล้วนะครับ เป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคกับการปลูกผักชีหน้าร้อน การเพาะกล้าผ่านไปด้วยดีนะครับ การปลูกผักชีหน้าร้อนนี้จะปลูกถี่นะครับ ผมจะใช้ระยะปลูกประมาณ 5 เซนนะครับ เพราะเคยปลูกห่างมาแล้วก็เสียพื้นที่ครับ เพราะว่า ผักชีหน้าร้อนต้นไม่ใหญ่กอไม่ใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ การปลูกจะต้องปลูก ประมาณนี้นะครับ ต้องปลูกความลึกประมาณนี้ ถ้าปลูกตื้นมากผักชีก็จะยืดนะผักชีจะไม่สวย ก็จะปลูกประมาณใบสุดท้ายนะครับ ดินที่ทางสวนได้ปรับสภาพมา 3-4 ปี ร่วนซุยดีมากครับ มีอินทรีย์วัตถุสูงมาก แต่กว่าจะได้สภาพดินประมาณนี้ต้องใช้ ระยะเวลาหลายปีนะครับ ผักชีช่วงนี้ มีราคา ตอนนี้จากสวนก็โลละ 80-100 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ มาดูกันต่อนะครับว่า ผลจากการปลูก ผักชีแปลงนี้ จะโตไปประมาณไหนอีก 25 วันมาพบกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ